สวัสดีครับเราจะสตาร์ทรถนะครับผมเป็นการสตาร์ทรถครั้งแรกนะครับผมที่เรายกเกียร์มาผมเรื่อเกียร์ีหนึงแล้วก็มากอบเกียร์เข้าไปใหม่นะครับผมเราการจะสตาร์ทก็จะเช็คดูครับผมว่า

เพือนเช็คอะไรอ่ะที่อื